โอเคครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ช่องเพ้นซิ่งวิ่งทุกโลนะห่างหายกันไปนานวันนี้เรามาเจอเจ้า Xmax นะเออก็เป็นรถผมเองแหละออกมาได้ไม่ถึงวันสองวันนะขี่ไปร้อยกว่าโลละเออยังไม่ได้ แบบ ขี่หมดปอกยังไม่ได้คือแบบลอง top speed เลยว่าขี่ไปเรื่อยเพราะมันรอ run-in ไงแต่วันวันนี้เราจะแบบ ยังไงดีวะ คือหมดปอกอะว่ามันจะได้เท่าไหร่ Xmax สองพันยี่สิบเอ็ดอะเออคันนี้มันคันนี้ก็ มันบ้านะ แบบ เรามาดูดิชิวกระจก อะไรแบบยัง กังๆอยู่เลยอะ คือแบบรถก็ไม่ได้ล้าเออแค่นั้นแหละ คือดูดิ อะไรเดิมๆหมดอะ ถามว่าสวยไหมก็ พอได้ได้อยู่ได้อยู่ตัวเนี้ย มาดูเลือดไหมดีกว่า ดูนะ ปั๊บ เนี่ยก็ร้อยกว่าโลนะเห็นเขาบอกว่าปิด traction control จะตัวทีมันจะขึ้นปุ๊บ เขาบอกว่ามันจะแรงขึ้นวะ ผมก็ไม่รู้นะ เห็นเขาบอกกันมานะโอเคเดี๋ยว วันนี้เราจะมาลอง top speed ไอ้คันนี้ดิดูดีก่อน ว่า ท็อปสองพันยี่สิบเอ็ดมันจะได้เท่าไหร่ตัว Xmax เนี้ย ชิวสูง ขี่คนเดียว โอเค แต่โช้คยังก็ไม่ได้โหลดนะอะไรยังไม่ได้โหลดอะไรเลย โอเคท่อก็ตะหลงโป้งอ่ะ คือแบบท่อกากๆอ่ะ แต่ก็ขี่ได้อยู่เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องดู ดูเลย เซนเซอร์มันอยู่ตรงนี้นะเปลี่ยนละ เซนเซอร์มาอยู่ตรงท่อ ก็รู้แค่นี้แหละไม่ได้เก่ง มาก โอเค แล้วเราจะมาลองแบบทำชามเราจะลองหัดทำชามนะเว้ยว่า มันจะวิ่งได้เท่าไหร่จากเดิมเท่าไหร่เดิมได้เท่าไหร่วิ่งใส่ชามว่า ร้อยหกเห็นว่ามาตรฐานเห็นว่าร้อยหกกันนะ แต่ไม่รู้ว่าแบบจะร้อยหกกว่าได้เปล่าเดี๋ยวลองลองลองก่อน เบิกมาละเดี๋ยวลอง ทำว่า จะเอากี่องศากี่ เม็ดไล่เท่าไหร่ยังลองศึกษาดูก่อน เดี๋ยวจะมาบอกสูตรว่า จะไล่เท่าไหร่ ยังไงวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวลองเทสอยู่แล้วไอ้คันนี้ไม่มีล้อลอยอยู่แล้วไม่เหมือน พี ซี เอ็กซ์ นะ เดี๋ยวเรามาปิด traction control อะไรกันเพราะว่าแบบ รถมันจะแรงขึ้นหรือว่าไงวะเห็นเขาบอกกันนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ โอเค แต่ว่า นี่นะ เดี๋ยว ครับ เอ้ย นี่เปล่าวะกดดีป่ะ อ่าปิดแล้วดู โอเคเขาบอกว่ามันจะแรงขึ้นหรือว่านะผมขี่มือเดียวนะ คือก็ต้องแบบ เข้าใจหน่อยโอเคโอเคเดี๋ยวรอถนนโล่งๆก่อน เดี๋ยวเราได้อัดแน่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราก็เป็นชิวสูงนะคือแบบนั่งขี่อ่ะเราจะนั่งขี่อย่างเดียวชิวสูงอ่ะโอเคขี่มือเดี๋ยวก็ไปเลยเราว่ารอยที่อะไรเอ้ยมันก็แรงขึ้นเหมือนเดิมนะมันก็แรงแรงแรงอยู่นะ คือแบบ ก็เฉยๆอ่ะ มันก็ไวนะเว้ยมันก็แบบ คล้ายๆ พี ซี เอ็กซ์ อะแต่ พี ซี เอ็กซ์ รอบมันจะแบบจ๋ากว่า Xmax มันก็มันเร็วกว่ามีความเร็วไวกว่า นะในรอบปลายเปล่าวะไม่รู้แต่คือมัน สั่นมากอะ ถ้าไปที่ร้อยสี่กว่าแล้ว ว่ามันร้อยมันช้าจังวะ มันมีอยู่ร้อยห้านะ โอเคเลยมันก็ได้อยู่แค่นี้เหรอวะ ได้แค่นี้เหรอวะ โอเครถมันก็ได้แค่นี้แหละรถเดิมๆอ่ะ โอเคระยะสั้นๆก็ถือว่าเอาเรื่องนะชิวสูงเดี๋ยวเราลองจัดสภาพดูก่อน โอเคแล้วก็แบบว่ารอบจะมาไวเปล่าเดี๋ยวอันนี้มันดูแบบต้านลมกลางๆอยู่อ่ะเออถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วย คือเดี๋ยวรอบหน้ามันจะมาแบบจัดสภาพ ใส่ชุดช้างสักชุดหนึ่งเออ โอเคเดี๋ยวเจอกัน